บุตรบุญธรรมขึ้นชื่อว่าบุตรบุญธรรม จะมีสิทธิ์รับมรดกหรือไม่นะครับ วันนี้ก็มาพูดคุยกัน ก็ขอสวัสดีนะครับ อยู่กับช่องบัวรพาสตอรี่ หรือว่าอดีตของหนุ่มหน้ามนคนเมืองขอนช่องเดิมนะครับ วันนี้มีประเด็นเนื้อหาสาระเกี่ยวกับการขอรับมรดกในส่วนของบุตรบุญธรรมนะครับ ผมจะไปยกตัวอย่างกันสัก 2 ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างแรกเลยนะครับก็คือบุตรบุญธรรมมีสิทธิ์รับอะไรได้บ้างนะครับ มีที่ดินอยู่ ผมยกตัวอย่างมาสัก 10 ไร่ก็แล้วกันนะครับ เป็นที่ดินสปก 4-01 นะครับ จริงๆแล้วที่ดินสปก มันเป็นของปฏิรูปที่ดินนะครับ เราแค่ได้สิทธิ์เข้าไปทำกินโดยได้รับอนุญาตแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้ประเด็นคำถามก็คือ ผู้ที่เป็นลูกบุญธรรมเนี่ยจะรับได้หรือเปล่านะครับ ตามกฎหมายใหม่นะครับของสปก ปีพ.ศ. 2564 นะถ้าจำไม่ผิดอยู่ประมาณนี้นะครับ ได้มีประกาศไว้ว่าบุตรบุญธรรมก็มีสิทธิ์รับมรดกเช่นเดียวกันนะครับ เพียงแต่จะต้องจดทะเบียนเป็นบุตรบุญธรรมมาแล้วไม่น้อยกว่า 10 ปีนะครับ ต้องจดด้วยนะครับ ต้องจดทะเบียนเป็นบุตรบุญธรรมนะครับ ถ้าไม่ได้จดทะเบียนนะครับ แค่รับมาเลี้ยงดูปูเสื่อ อันเนี้ยไม่เข้าข่ายไม่เข้าหลักเกณฑ์ที่จะรับมรดกของสปกนะครับสำหรับบุตรบุญธรรม จะรับได้ต่อเมื่อจดทะเบียนเป็นบุตรบุญธรรมมาไม่น้อยกว่า 10 ปีเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ในส่วนของบุตรบุญธรรมที่จะสามารถรับได้อีกก็คือ ถ้าไม่ใช่ที่ดินสปกนะครับ ยกตัวอย่างเช่น นายกรับบุตรบุญธรรมมาเลี้ยงนะครับ ถามว่าถ้านายกเสียชีวิตนะครับ บุตรบุญธรรมของนายกเนี่ยจะมีสิทธิ์รับมรดกไหม และก็ต้องมีการจดทะเบียนมาแล้วไม่น้อยกว่า 10 ปีหรือไม่นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวเลยนะครับนะไอ้กรณี 10 ปีเฉพาะสปกนะครับ ส่วนถ้าไม่ใช่สปกแล้วเป็นทรัพย์สินที่หามาได้ด้วยตัวเองหรือกำเนิดเกิดขึ้นใหม่นะครับ มีสิทธิ์รับได้เลยนะครับ ก็วิธีการรับนะครับ ก็ต้องมีการแต่งตั้งผู้จัดการมรดก แต่งตั้งผู้จัดการมรดกเสร็จนะครับ ก็ต้องมีการแบ่งสรรปันส่วนกัน โดยส่วนหนึ่งจะตกเป็นของภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมาย นะครับ กึ่งหนึ่ง แล้วที่เหลือก็เอามาแบ่งให้ไม่ว่าจะเป็นบุตรที่มีร่วมกัน หรือบุตรบุญธรรม หรือ ลูกที่ติดมากับ ภรรยาก็ดีนะครับ ทุกอย่างที่ เกี่ยวข้องกัน ที่ใช้คำว่าลูกนะครับ ก็จะต้องแบ่งกัน นะโดยแบ่งกัน 50% ที่เหลือนั่นแหละครับ เพราะอีก 50% ตกเป็นของ คู่สมรสไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอา 50% นั้นมาแบ่งกัน นะครับ เห็นไหมครับบุตรบุญธรรมก็มีสิทธิ์รับมรดกเช่นเดียวกัน ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแก้วแหวนเงินทอง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์หรือสังหาริมทรัพย์นะครับ ทุกอย่างต้องแบ่งกัน นะครับ ภายใต้เงื่อนไข 50% นะครับ เพราะอีก 50% ที่ ตรวจสอบแล้วพบว่าได้มาในช่วงเวลาที่ สมรสกันเขาเรียกว่าสินสมรสนะครับ ส่วน มาก่อนทรัพย์สินที่มาก่อนที่จดทะเบียนสมรสนั้น ก็ตกเป็นทรัพย์สินที่เป็นมรดก ของผู้ตายนะครับ ก็ต้อง นำมาแบ่งกันนะครับ โดยไม่ได้หักไว้ให้กับภรรยานะ เพราะ ทรัพย์สินตรวจสอบแล้วได้มาก่อนสมรสนะครับ ก็กลายเป็นมรดกนั่นเองนะครับ ทีนี้ เรามาพูดถึงประเด็น ตัวผู้ที่เป็นบุตรบุญธรรมด้วยนะครับ ว่ามีสิทธิ์รับแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ผู้ที่เป็นบุตรบุญธรรมจะ รับสองที่เลยนะครับคำว่ารับสองที่หมายความว่ายังไง รับทั้งตัวมรดกของผู้ที่จด รับเป็นบุตรบุญธรรมนะครับนายกตายอย่างเงี้ยบุตรบุญธรรมก็ได้แล้วใช่ไหมครับ ถ้าบิดามารดาของนายกของนายขอที่เป็นบุตรบุญธรรมนะครับ เสียชีวิตลง นะครับ ก็มีหลายท่านสอบถามเข้ามานะครับว่า เขารับเป็นบุตรบุญธรรมแล้ว แล้วที่บ้านนี้ยังต้องแบ่งทรัพย์สินมรดกให้กับ ลูกที่ได้ชื่อว่าลูกคนนี้อีกหรือเปล่า เพราะว่ายกให้เป็นบุตรบุญธรรมคนอื่นแล้วคำตอบนะครับ รับเหมือนกันนะครับ ผมถึงบอกไงครับว่าบุตรบุญธรรมเนี่ยรับสองด้านเลยนะครับ ทั้ง รับจากผู้ที่รับเป็นบุตรบุญธรรม แล้วก็รับจาก พ่อแม่เดิมนะครับ พ่อแม่เดิมเสียชีวิตเนี่ย ก็ยังถือว่าสถานะยังเป็นลูกอยู่นะครับ ก็ต้องได้รับทรัพย์สินมรดก ตกทอดเหมือนกันนะครับ เห็นไหมบุตรบุญธรรมนี้ดีนะ รับสองที่เลยนะครับ แต่ทีนี้กรณีถ้าบุตรบุญธรรมเสียชีวิตนะครับ ถ้าบุตรบุญธรรมเสียชีวิตแล้ว ผู้ที่รับอุปการะเป็นบุตรบุญธรรม ไม่มีสิทธิ์รับมรดกที่เป็นของบุตรบุญธรรมนะครับ เห็นไหมต่างกันไหมบุตรบุญธรรมสามารถรับได้ทั้งต้นสังกัดก็คือพ่อกับแม่แล้วก็ผู้ที่จดเป็นบุตรบุญธรรม แต่ในขณะเดียวกันถ้าบุตรบุญธรรมเสียชีวิต ผู้ที่จดรับบุตรบุญธรรมไม่มีสิทธิ์รับมรดกแต่อย่างใดนะครับ ส่วนผู้ที่มีสิทธิ์รับมรดกของบุตรบุญธรรมนั้นก็คือเป็นพ่อกับแม่จริงๆ คือเป็นบิดามารดานะครับ มีสิทธิ์รับทรัพย์สินของผู้เป็นลูกนะครับ ต่อให้ยกให้คนอื่นไปแล้วก็ช่างนะครับ อันนี้ในทางของกฎหมายนะครับ เห็นไหมครับคำถามที่ถามเข้ามานี้ก็เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับ ผมก็ได้หยิบยกเอามาตอบให้ หวังว่าคลิปคงจะมีประโยชน์ใต้คลิปวิดีโอนะครับ มีคำว่าเพิ่มเติมกดเพิ่มเติมนะครับสำหรับคนที่อยากจะสอบถามหรือปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับที่ดินและมรดกนะครับ ผมพร้อมที่จะให้คำปรึกษานะครับ จะมีไลน์นะครับ ใต้คลิปวิดีโอนะจะมีลิงก์ไลน์นะครับ แล้วก็ท่านยังสามารถเข้ากลุ่ม Open Chat ได้นะครับ วันนี้ช่องบุรพาสตอรี่ก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ